สวัสดีค่ะ รายการ อินโนไลฟ์ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมนะคะ ไปยังดินแดนพหุวัฒนธรรม ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วิถีชุมชนที่น่าสนใจ สร้างแรงดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกให้เดินทางมาเยือนเลยนะคะ นั่นก็คือจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ
ปี สองพันสิบสอง เนี่ยมีคนมาเที่ยว สิบสี่ ล้านคน ในจำนวนนี้เป็นคนไทย สี่ ล้าน เป็นคนชาวต่างชาติ สิบ ล้าน คือเรามีธรรมชาติที่สวยงาม เราจะมีชายหาด เราจะมี ทะเล เราจะมีภูเขา ในส่วนของ วัฒนธรรม เราเป็นเมืองที่ อยู่ในระดับที่เรียกว่าเมืองแกสโตรโนมี ซึ่งเป็นในระดับโลกเนี่ยมีอยู่มีอยู่ไม่กี่เมือง ที่ที่ถูกจัดอันดับอยู่ในตรงนี้ ในเรื่องของแกสโตรโนมีพูดง่ายๆก็คือเรื่องของ วัฒนธรรมดีงามในเรื่องของอาหารอาคารอาภรณ์ที่เป็นแบบ อัตลักษณ์ของเราเอง
จังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวในฝันของใครหลายๆคนเลยนะคะ เพราะนอกจากความงดงามของท้องทะเลแล้ว ยังเป็นแหล่งผลิตสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ต้องรอช้าขอไปเที่ยวฟินๆทิน จี ไอ ชมไร่สับปะรดภูเก็ต แล้วก็พานั่งเรือไปชมฟาร์มเลี้ยงมุกภูเก็ต จี ไอ แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยกันค่ะ
ตอนนี้สับปะรดภูเก็ตตั้งแต่โควิดมานี้รู้สึกว่าราคานี้ค่อนข้างจะต่ำลงและปริมาณค่อนข้างน้อยลงมากก่อนโควิดออกจากสวนก็ประมาณยี่สิบบาทลูกโตลูกโตยี่สิบบาท ตอนนี้เหลืออยู่สิบหกบาทลูกโต ทางพาณิชย์จังหวัดได้ช่วยเหลือในส่วนของ สั่งส่งตามห้างต่างๆอย่างอย่างเช่นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตในช่วงตั้งแต่สิงหาขึ้นมาทางพาณิชย์จังหวัดร่วมกับกรมการค้าภายใน ได้ได้ขายส่งขายออนไลน์ทั่วประเทศผลตอบรับดีมากครับเป็นเป็นสินค้า จี ไอ เท่านั้นที่เราส่งไป แปลงเฉพาะที่ได้รับ จี ไอ
ถ้ามีโอกาสไปจังหวัดภูเก็ต ขอแนะนำให้ชิมสับปะรดภูเก็ต อร่อยทั้งผลสดและแปรรูปเป็นน้ำสับปะรด มีแหล่งปลูกอยู่ที่อำเภอเมืองภูเก็ต อำเภอกะทู้ และอำเภอถลาง ลักษณะใบนะคะ มีสีเขียวอ่อน มีแถบสีแดงบริเวณกลางใบ ขอบใบเรียบ มีหนามสีแดงตลอดความยาวของใบ ส่วนผลนะคะ มีรูปทรงกระบอกขนาดกลาง หนักตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดหก กิโลกรัม ตัวจุกมีลักษณะตรงหรือเอียงด้านใดด้านหนึ่งเนื้อมีสีเหลืองเข้มสม่ำเสมอ กลิ่นหอมเยื่อใยน้อย รสชาติหวานกรอบ แกนผลกรอบมากรับประทานได้
นักท่องเที่ยวไม่ว่าชาวไทยหรือต่างประเทศนะครับก็จะ รู้ ระดับหนึ่งว่ามุกไข่มุกต้องภูเก็ตก็มีขึ้นชื่ออยู่ ที่ไข่มุกที่เขาขึ้นชื่ออยู่ก็มีประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทยที่ชาวต่างชาตินิยมไปซื้อนะครับเพราะเขามั่นใจว่าของมุกทางภูเก็ตเราเป็นมุกทะเลอันดามัน เขาความสวยงามความเงา มาตรฐานอะไรนี้ครับของทางภูเก็ตทางประเทศไทยเราจะ นิยมมีความนิยมมากกว่าครับ
คนที่อยู่ในวงการมุกเขาบอกว่ามันมีทั้งมุกน้ำเค็มและมุกน้ำจืด มุกน้ำจืดเนี่ยราคา จะถูกกว่า แล้วก็ นำเข้ามาจากที่อื่น โดยเฉพาะสินค้าเครื่องประดับที่ ทำจากมุกเนี่ย จะเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวมากเนื่องจากความโดดเด่น ของของผลิตภัณฑ์เองแล้วพอไป ทำเป็นเครื่องประดับทั้งเป็นสร้อยคอเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยออกมาจะโดดเด่น จึงเป็นที่สนใจยิ่งเป็นมุกที่มาจากมุกน้ำเค็มด้วย ก็จะมีความแวววาวหรือความอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมองเห็นเด่นชัด อันนี้คือสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของภูเก็ตอย่างที่รู้จักกันภูเก็ตคือไข่มุกอันดามัน
ค่ะสินค้าของภูเก็ตเนี่ยจะมีหลากหลายนะอย่างเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะมีชุดบ้าบ่ายะหยานะคะซึ่งคนภูเก็ตหรือว่าคนที่มาภูเก็ตเนี่ยจะซื้อเสื้อผ้าพวกนี้ไปไปประดับเป็นเครื่องแต่งกาย นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีมุกภูเก็ตนะคะมุกภูเก็ตเนี่ยเป็นสินค้าที่ทุกท่านรู้จักนะคะเมื่อมาภูเก็ตแล้วต้องเลือกซื้อมุกภูเก็ตไป เพราะว่ามุกภูเก็ตเนี่ยมีแหล่งเพาะเลี้ยงที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็มีการแปรรูปที่ภูเก็ตเองนะคะมุกภูเก็ตมีหลากหลายสีนะคะมีทั้งสีขาว สีชมพู สีเหลืองนะคะ สีเหลืองทอง ซึ่งแต่ละสีเนี่ยจะมีมูลค่าที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็มีสีมันวาวนะคะ แหล่งที่อุดมสมบูรณ์ด้วยเป็นมุกน้ำเค็มนะคะ มีทั้งมุกกลมและก็มุกซีกด้วยค่ะ
สำหรับกระบวนการผลิตมุกกลมจะใช้หอยมุกจานและหอยมุกแกลบหรือหอยมุกอาโกย่าใช้เวลาเลี้ยงประมาณ สองปีสามเดือน แต่ถ้าเป็นการผลิตมุกซีกจะใช้หอยมุกกะละปังหา หอยมุกกวาง และหอยปีกนก รวมถึงใช้หอยมุกจาน โดยจะใช้เวลาในการเลี้ยง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีครึ่ง จังหวัดภูเก็ตนั้นมีการเลี้ยงหอยมุกตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยสิบ ซึ่งมุกที่ผลิตได้มีคุณภาพดี ผู้ประกอบการเลี้ยงมุกในจังหวัดภูเก็ตได้ศึกษาเทคนิคการเลี้ยงและการใส่แกนมุก โดยอาศัยความชำนาญ เป็นองค์ความรู้เฉพาะทางจึงทำให้มุกภูเก็ต มีคุณลักษณะเฉพาะเป็นที่ยอมรับของลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสำหรับปัจจัยที่ทำให้คุณภาพมุกภูเก็ตมีความโดดเด่นในระดับแถวหน้าของสินค้าเครื่องประดับ มาจากน้ำทะเลแถบอันดามัน ซึ่งเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงที่มีความสะอาด เป็นแหล่งอาหารธรรมชาติของหอยมุก มีความสมบูรณ์ของแพลงก์ตอนและการพัดพาของตะกอนสารอินทรีย์มากกว่าพื้นที่อื่น ทำให้หอยมุกเจริญเติบโตสร้างมุกได้เร็วขึ้น มีอัตราการรอดสูง และมีคุณลักษณะเฉพาะตามแบบฉบับมุกภูเก็ต ตรงตามหลักเกณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ ค่ะ
มาเที่ยวภูเก็ตทั้งทีจะซื้อมุกกลับบ้าน แต่ไม่รู้จะซื้อมุกแบบไหนดีอะ
วันนี้จะแนะนำเป็นต่างหูแล้วก็สร้อยนะคะ ตัวนี้สร้อยมันใส่ได้ทุกวันมันเป็นแบบเรียบๆอะค่ะ แล้วก็ต่างหูแบบนี้ก็จะใส่ได้ทุกวันมันเป็นแบบเรียบใส่กับชุดทำงานหรือใส่กับกับชุดที่เที่ยวก็ได้
ถูกใจสีขาวอมชมพูแล้วล่ะค่ะ สวยไหมคะ
นี่นี่คือสินค้า
ค่ะ
จี ไอ
ใช่ค่ะ
ค่ะที่เพิ่มมูลค่าได้แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะซื้อและมีความเชื่อมั่นนะคะว่าเป็นมุกแท้แน่นอนจากภูเก็ตค่ะ
ใช่ค่ะ
ไข่มุกเนี่ยก็จะเหมาะสมกับหลาย ๆ หลักหลักสไตล์ในการแต่งตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่งตัวแบบ casual หรือว่าแต่งตัวแบบแฟชั่นเสื้อยืดกางเกงยีนก็จะก็จะมีรูปแบบต่างๆ ที่จะให้เลือกใช้กันนะครับ ส่วนสีของไข่มุกนะครับก็จะขึ้นอยู่กับผู้บริโภคเลยครับว่าชื่นชอบสีไหนเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีทองหรือว่าสีดำการเลือกซื้อไข่มุกนะครับ มีทริคนิดเดียวครับไม่ยากเลยนะครับ วิธีการเลือกซื้อไข่มุกเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยลองทดสอบดูนะครับ ถ้าเอามุกให้คุณลูกค้าเนี่ยเอามุกสองเม็ดมาถูกันนะครับ ถ้าลื่นนั่นหมายถึงเป็นมุกปลอมเป็นของปลอม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูแล้วรู้สึกว่าฝืดสากนั่นหมายถึงว่าเป็นของแท้ แต่ถ้ามีแค่เม็ดเดียวนะครับ สามารถถูกับฟันแท้ได้นะครับ ถ้าสากก็คือของแท้ แต่ถ้าลื่นก็คือของปลอมนะครับ แล้วก็การจำแนกนะครับ ระหว่างมุกน้ำจืดกับน้ำเค็มเนี่ยก็ไม่ได้ยากมากนะครับ โดยมุกน้ำเค็มเนี่ยจะมีรูปทรงที่กลมนะครับ ตราบใดก็ตามที่มุกน้ำเค็มไม่กลม รูปทรงก็จะกลายเป็นบารอกหรือเป็นหยดน้ำแต่มุกน้ำจืดเนี่ยจะรูปทรงเป็นรูป oval shape หรือทรงซาลาเปานะครับ วิธีการง่ายๆในการดูแค่นี้ก็จะทำให้คุณได้รู้ว่าไข่มุกเนี่ยน้ำจืดน้ำเค็มแตกต่างกันยังไง วิธีการดูว่ามุกแท้มุกปลอมเนี่ยเป็นยังไง ง่ายนิดเดียวเองครับ
เราต้องได้พันธุ์หอยที่อยู่บริเวณฝั่งอันดามัน เพื่อให้ได้หอยที่มีคุณภาพสูงสุดตามมาตรฐานที่ จี ไอ ได้กำหนดเอาไว้ ส่วนที่เกี่ยวข้องคนสำคัญก็คือคนที่ทำการฝังมุก คนที่ควบคุมตรงนี้ในการทำความสะอาดดูแลทั้งหลาย นี่คือส่วนเกี่ยวข้องทั้งนั้น แล้วก็มาถึงส่วนที่เก็บผลผลิต ส่วนเก็บผลผลิตก็ต้องมีความชัดเจนเรื่องสีของมุกที่มันให้ มุกมันจะออกสีขาวครีมลุ้งทอง ตรงนี้ต้องมีความชัดเจน ซึ่งถ้าเป็นหอยปีกนกที่อยู่ฝั่งอันดามันมั่นใจได้ว่ามันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ได้เห็น จี ไอ แล้วชัดเจนอยู่แล้วว่ามันต่างจากที่ ได้ทำงานร่วมกันกับคณะอาจารย์ เพื่อที่จะ พัฒนาคุณภาพ ก่อนที่จะมาถึง จี ไอ มันสามารถผลิตมุก ซึ่งผลิตมุกมาเบ้ได้ แล้วก็มีสีสันที่สวยงาม นี่คือสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าควรจะมี จี ไอ เพื่อคุ้มครองไข่มุกของภูเก็ต และให้เป็นต้นน้ำของมาตรฐานของภูเก็ต เพื่อให้ผู้ประกอบผู้ประกอบการอื่นๆ เขาได้ มีมาตรฐานยึดโยงกันไปได้
หลังจากที่เราได้ขึ้นทะเบียนให้กับผู้ประกอบการจดเป็น จี ไอ แล้วนะขึ้นทะเบียนได้รับอนุญาตจากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะคะ ความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการหรือผู้ซื้อนะคะก็จะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะคะแล้วก็ในการซื้อเนี่ยได้รับของแท้แน่นอนเพราะว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยเมื่อ ผู้ประกอบการจดแล้วเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าในสินค้านั้นๆได้ก็จะขอเชิญชวนนะคะผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะมาขอจดขึ้นทะเบียนเป็นขออนุญาตเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ได้นะคะติดต่อที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตค่ะ
เราเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้ไข่มุกภูเก็ตเนี่ยได้เป็นหนึ่งในสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ นั่นเองนะครับโดยลักษณะสำคัญเนี่ยก็คือว่าเราได้ผ่านเงื่อนไขที่ทาง กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้กำหนดขึ้นมาทั้งหมดโดยมีคณะกรรมการทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาตรวจสอบทั้งหมดนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เรามีความภาคภูมิใจมากและเราก็ภูมิใจมากที่เราได้นำเสนอสินค้า จี ไอ สู่ตลาด ให้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้รู้ว่าสินค้า จี ไอ มีดียังไงนะครับ
วันนี้การมาเที่ยวภูเก็ตนอกจากจะ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจตามที่ ตั้งใจไว้แล้วนี่นะครับ ยังได้มีส่วนรวมในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศด้วย หมายความว่าถ้าจังหวัดภูเก็ตฟื้นขึ้นมา ประเทศไทยฟื้นขึ้นมาด้วยครับ วันนี้ภูเก็ตกำลังหายจากอาการป่วย เมื่อว่าเมื่อภูเก็ตป่วยไม่ถึงคนทั้งประเทศประเทศไทยป่วย ถึงบ่นั้นฐานมาเที่ยวในยามนี้ฐานมีความสุข ขณะเดียวกันก็ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของชาติบ้านเมืองด้วยครับขอบคุณมากครับ
ไม่รู้อีไปไหน มาภูเก็ตตะ มาแลห้อยมุก หาดเหล่ซวย ของกินร้อย อย่านัดว่านชำ มากันตาโบเรา